อ่าได้เวลาก็นิมนต์ ไหว้พระกันอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ก็ขอสวัสดีหลวงพี่สมุธนาวุฒิ พร้อมทั้งหลวงพี่อธิการนพรัตน์ผู้ดูแล เครื่องเสียงหรือว่าดูแลในส่วนกลางคอยเช็คชื่อควบคุมห้อง นักธรรมชั้นเอก วันนี้ก็จะทบทวน เรื่องของเมื่อวานนี้นิดหน่อย เพื่อเราจะได้จำได้ ก็คือสอนจบไปแล้วมาวันใหม่ก็จะดึงในที่ที่เป็นสาระ ใหม่เที่ยวหนึ่งเพื่อจะได้จำได้ วันนี้ถือว่าเป็นคาบสุดท้ายนะหลวงพี่ คาบสุดท้ายวิชา พุทธานุพุทธประวัติ เพราะว่าเราเรียนกันมาเกือบเกือบสามอาทิตย์แล้ว สามอาทิตย์แล้วก็ไปวิชาศาสนพิธีเราก็จะจบ จบก็เป็นองค์อื่นแต่เดี๋ยวผมลองปรึกษา เลขาดูว่า จะให้ใครขั้นวิชาศาสนพิธีไหมคือเข้าสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วผมก็เข้าศาสนพิธีในช่วงท้าย เพราะว่าองค์เดียวเนี่ยสอน เกือบเกือบ เกือบเกือบครึ่งเดือนกว่า มันก็จะเบื่อเจอพระอาจารย์องค์เดียว ฉะนั้นก็ปรึกษาเขาดูก็นาน ทีนี้วันนี้ที่ ส่งมหาสุธีมาก็เพราะว่ามี โรงเรียนเขามาอบรมประมาณสักห้าสิบกว่าคนที่สวนขวด ตั้งแต่สองโมงครึ่งยันบ่ายสามโมงครึ่งเย็น ตรงกับที่เวลาเราเรียนพอดี ก็อาศัยเทคนิค ยุคใหม่สมัยใหม่ ให้ตัวแทนมาสอน มันก็เหมือนกันนั่นแหละก็คือการผมสอนล่วงหน้าไปแล้ว บางทีก็ทำคลิปเนี่ยบางทีตีสองยันตีสี่ที่ทำนะดึงภาพนู้นมาใส่ภาพนี้มาใส่คนขวาบ้าง บางทีก็เสียงมันกับตื่นใหม่ๆก็ขออภัยด้วย ฉะนั้น ตอนนี้ตอนสุดท้ายทีแรกก็ว่าถ้าไม่มีงานวันนี้วันพระด้วย ไม่มีงานก็จะสอนทบทวนตั้งแต่ทีแรกหรือทำปัญหาสักสองสามข้อ ให้เขียนสักสองสามข้อฉะนั้นใช้วิธีนี้ก็เลยไม่ต้อง นะเป็นการสอนทบทวนไปด้วย เอ่อจำไว้ว่าสาวกองค์สุดท้ายก็คือสุภัททะ นะได้บวชทันพุทธเจ้าแล้วก็ได้เป็นพระอรหันต์ ทันที่พุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ แล้ว พระอานนท์นะพระอานนท์ก็ได้ดูแลพุทธเจ้าถึงวาระสุดท้าย สิ่งที่พุทธเจ้าสอนพระอานนท์ให้ไม่ให้คิดถึงพระองค์ก็คือผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเรา ผู้ใดเห็นเราผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม แล้วก็ ถ้าเขาถามว่าพุทธเจ้าปรินิพพานที่เมืองไหน ก็บอกว่าเมืองกุสินาราแขวงมลกษัตริย์ ใต้ต้นหลังทั้งคู่นะครับต้นหลังก็อยู่ด้านข้างพุทธเจ้าเกิด ออกดอกมาบูชาพุทธเจ้านะอยู่ตรงนั้นพอดีเลย และเหตุที่พระพุทธเจ้ามาปรินิพพานตรงนี้ก็เนื่องจากว่าพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆนั้น ก็ได้มาตรงนี้ทั้งหมดเลย พระเจ้าก็เดินทางตามสายพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ แม้แต่ที่พระองค์นอนตรงนี้ ที่จะปรินิพพานตรงนี้ ก็เป็นที่ที่พระพุทธเจ้าแต่ละองค์นั้นมานอนมานิพพานที่เดียวกัน และเหตุทำไม ที่พระองค์จง มานิพพานตรงนี้ก็เนื่องจากว่าเมยมีอยู่ชาติหนึ่งที่พระองค์เคยเป็นพระราชา ครองเมืองโดยธรรมก็จะไม่ได้เล่าถึงตรงนั้นหรอก ครองเมืองโดยธรรมแล้วก็ ตรงนี้เป็นที่ที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากถึงแม้เวลาที่พระเจ้าปรินิพพานเนี่ยจะเป็นดงเป็นป่าพระเจ้าบอกไม่ใช่ ที่นี่เป็นที่ที่เจริญมาก พระองค์ก็ได้ตรัสไว้ว่า ถ้าพระองค์นิพพานไปแล้วจะทำอย่างไร จะทำกับสังขารพระองค์อย่างไร พระพุทธเจ้าท่านก็ได้บอกกับพระอานนท์บอกพระบอก พวกเสนาอามาตย์พวกทหารที่มาเฝ้าในวันนั้นบอกว่า ให้พระองค์เนี่ย นอนทำรางเหล็กเข้า แล้วก็ห่อหุ้มด้วยสำลีและพันผ้าห้าร้อยพับ น่าใส่รางน้ำมัน แล้วก็บูชาทำศพเหมือนกับพระเจ้าจักรพรรดินั่นแหละ นี่พระอานนท์ ก็สงสัยว่าเอ๊ะเดี๋ยวต่อไปพระเจ้านิพพานไปแล้ว แล้วเราทำอย่างไรที่จะ ปฏิบัติต่อสตรีซึ่งมีผู้หญิงมาบวช พระเจ้าก็ตรัสไว้ก่อนที่จะโอวาทครั้งสุดท้ายนะเมื่อวานนี้ ไม่ได้ใส่ตรงนี้ไปก่อนที่จะให้โอวาทครั้งสุดท้ายก็ตรัสวิธีบอกปฏิบัติต่อสตรีว่า อานนท์ อย่าดูอย่าเห็นเลยดีกว่า พระเจ้าบอกไม่ให้ดูไม่เห็นเลยดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่า ดูเห็น ก็ไม่ควร ก็ไม่ควรจะพูดด้วย นะถึงแม้ว่า ถ้าเขาจะพูดด้วยก็ต้องตั้งสติไว้ให้มั่น ตั้งสติให้ดีเชียว นะพระเจ้าบอกไม่ให้สนใจสตรีไม่ควรพูดด้วยถ้าเขาพูดด้วยก็ต้องตั้งสติให้ดีไม่งั้นพรหมจรรย์เราก็ไปตามเพราะผู้หญิงนั้นมีลีลามากมายที่จะดึงเราออกไปจากพรหมจรรย์ ตรงนี้เราก็ระมัดระวัง เนี่ยเดี๋ยวก็ถามว่าพระพุทธเจ้าสอนอย่างไรเกี่ยวกับปฏิบัติ กับสตรีก่อนใกล้ปรินิพพาน ก็เอาตรงนี้ไปเขียนดังพี่นะ ครับนี่ก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านฝากไว้ <coughs> แล้วลาทะพราหมณ์ก็บวช อ่าพระเจ้าบวชประธานเอหิภิกขุอุปสัมปทา แล้วก็บวชเอหิเป็นองค์สุดท้าย นะที่พระองค์มีพระชนอยู่ นั่นก็แล้วพระองค์ก็นิพพานต่อจากเมื่อวานเนี่ยนี่ก็เป็นเกร็ดน้อยๆที่มาเสริมครับ ในภาพที่เห็นก็ตามพุทธประวัตินะ เวลา พระมหากัสสปะได้เจอ คาถาชายถือดอกมณฑาทิพย์ซึ่งเป็นดอกไม้จากสวรรค์หล่นลงมา เป็นเครื่องหมายให้รู้ว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว พระองค์ก็ท่านก็เดินทางมา เมื่อมาแล้วก็กราบสามครั้ง ในขณะที่กราบพุทธาพุทธเจ้าก็ดันออกมาจากโลงเพื่อ ให้รับรู้ว่า ท่านรอมหากัสสปะอยู่ พอมหากัสสปะเคารพศพเสร็จเท้าพุทธเจ้าก็ผุบเข้าไปอย่างเดิม เมื่อผุบเข้าไปแล้ว เทวดานะพุทธเจ้านี่ไม่ใช่คนจุดนะเทวดาจุด ไฟก็เกิดลุกขึ้นเองโดยอัตโนมัติ นี่ก็เป็นประชุมเพลิงพระพุทธเจ้าในทางสี่แพร่งตรงนั้น ครับมนุษย์อย่างเดียวที่มาเผา นะพวกเราเทวดาก็มาด้วยท้าวโกสี ก็บอกว่าแม้แต่พระพุทธเจ้าผู้มีบุญมากยังปรินิพพานเลยนับภาษาอะไรกับพวกเรา พระองค์ต่อไปนี้พระองค์ไม่มีอีกแล้วโลกมนุษย์ก็ไม่มี บนสวรรค์พระองค์ก็ไม่ได้ไปอีกแล้วท่านก็อาลัยอาวรณ์ นะคนดังๆในสมัยนั้น ก็พูดอาลัยไปต่างๆนานา บางคนก็ร้องไห้คร่ำครวญอยู่เป็นอาทิตย์ก็มีแล้ว นะก็เหลือ เหลืออัฐิของพระพุทธเจ้าเหลือฟัน นะครับ นะก็กษัตริย์ต่างๆก็จะแย่งกันทะเลาะกันว่าเออพระเจ้าก็ยังเคยเสด็จมาเมืองผม เมืองกบิลพัสก็ไปเวสาลีก็ไปราชคฤห์ก็ไป ฉะนั้นกษัตริย์แต่ละองค์ที่มาเผานั้นนะก็ทะเลาะกัน กลัวว่าจะวุ่นวายโทนพราหมณ์นะโทนพราหมณ์ซึ่งอยู่ในที่นั้นบอกว่าผมเนี่ย ไม่มีอะไรด้วยนะคิดว่าจะเราจะแย่งกันไปทำไมเราเป็นลูกศิษย์พุทธเจ้า พุทธเจ้าสอนให้เรารักกันสามัคคีกัน ถ้างั้นก็แบ่งเป็นเท่าๆกันเลย แต่พราหมณ์เนี่ยลักเอาเอาเขี้ยวแก้วเนี่ยเอาไปไว้บนมวยผม พระอินทร์ก็เห็นพระอินทร์ก็แอบเอาไปไว้บน เทวโลกปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะแอบเอาของดีเขี้ยวแก้วใส่มวยผมไว้ อันนั้นก็แบ่งด้วยความยุติธรรมมันละกษัตริย์ต่างๆก็ไม่ทะเลาะกัน อันนี้เป็นภาพปัจจุบันที่ประเทศอินเดียที่ตรงนั้นแหละหลวงพี่ครับ พุทธรูปองค์นี้เขาว่าเป็นสร้างมาหกร้อยกว่าปีสร้างแทนพระพุทธเจ้า ถ้าด้านหน้าเนี่ยนะด้านหน้าจะเห็นองค์เล็กๆตรงกลางนะก็คือพระอนุรุทธะใช่ไหมครับตรงกลางนั่ง นั่งอธิษฐานดูพระพุทธเจ้า ถึงไหนแล้วอีกภาพนึงก็คือที่ปั้นอยู่ข้างล่างคือพระอานนท์พระอานนท์กำลังที่จะ ร้องไห้ นะครับ อันนี้เป็นด้านนอกครับหลวงพี่ครับ ด้านนอกเวลาเราไปเราก็เข้าไปกราบด้านในนะเขาไม่หวง แล้วก็ด้านหลังนี่ก็เป็นที่ที่สำหรับคนไปแล้วก็นั่งสมาธิไปเดินจงกรม นะรอบๆอันกลมๆนะครับแต่ส่วนที่เป็นเหลี่ยมนั้นเป็นที่บูชาปรินิพพานตรงนั้นครับ ที่เห็นดอกไม้ด้านข้างก็เป็นต้นสาละสองต้น ส่วนตรงนี้ครับที่เผาเอา เอาขยับมาแล้วก็มาเผาตรงนี้ เนี่ยตรงนี้เรียกว่ามกุฏฐันทเจดีย์ ที่พระเจ้าโศกเอาอิฐเกาะไว้เพราะคนมาแล้วก็มาเอาเอาดินไป เอาขี้เถ้าไปจนทั้งเดี๋ยวจะหมดพระเจ้าอโศกก็เลยเอาเอา เอาอิฐเผาทำเป็นที่ปรินิพพานที่เผาศพพระพุทธเจ้านะครับไม่ใช่ที่ปรินิพพาน เป็นที่เอามาศพเผาศพตรงทางสี่แพร่งตรงนี้ ฉะนั้นเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าหมดเลยที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะ เหตุนั้นเราก็ทำจิตให้เลื่อมใส ทำใจให้ศรัทธาในพระพุทธเจ้าทำจิตใจให้เบิกบาน เราอยู่ทำอะไรก็ตามนึกถึงที่พระพุทธเจ้าตรัสว่ารีบทำประโยชน์ให้กับตนเอง แล้วก็รีบทำประโยชน์ให้กับคนอื่นด้วยความไม่ประมาทด้วย ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสครั้งสุดท้ายแม้แต่ปัจจุบันนี้ คนไหนนำมาใช้นำไปปฏิบัติก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตฉะนั้นหลวงพี่ได้เรียนจบได้ศึกษาเรื่องพุทธเจ้าในอธิษฐานบุญให้กับพ่อแม่อธิษฐานให้เราได้เกิด เจอพุทธเจ้า ชีวิตเราก็จะได้นิพพาน หรือเดินทางมาได้ถูกต้องครับหลวงพี่ครับสวัสดีครับ